สุดในโลก
ไม่หรอกไหนห้องนอนเปิ้ลห้องไหนจ๊ะ
<laughs> อ๋อห้องนอนเปิ้ลอยู่ในนู้นจ้ะ
ฮะ อ๋อนั่นน่ะเหรอเฮ้ยไม่ล็อกเท่าไหร่หรอกพอได้พอได้
จ้ะ เปิดได้
<laughs> เออ
ความจริงอายนะคะ
นะเหรอไม่น่าอายหรอกโถเก๋จะตายไปใครจะจัดได้อย่างเปิ้ลเลยเนี่ย
ให้คนก็มาห้องรกๆ
<laughs> พี่ยังจัดไม่ได้จัดยากก็จัดอย่างเงี้ย <laughs> นี่ เราก็ได้ชมห้องนอนของ น้องเปิ้ลแล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าสมใจที่ท่านผู้ชมต้องการอยากจะเห็นว่าห้องนอนจารุณีเป็นยังไงบ้านจารุณีเป็นยังไงนะครับวันนี้เราก็ได้พามาชมแล้วอ๋อเดี๋ยวมีอีกอันเกือบลืมไป
อะไรคะ
คือพี่อยากจะถามเปิ้ลว่า
ไม่มีห้องอะไรให้ดูแล้วนะคะ
จะ
หมดแล้ว
มีอีกห้องเดี๋ยวพี่จะขอเข้าต่างหากเลย ทีนี้พี่อยากจะถามมาทุกว่าเปิ้ลเนี่ยเกิดต้องเลิกแสดงหนังนะหรืออาจจะเบื่อหรืออาจจะอะไรก็แล้วแต่เปิ้ลอยากทำอะไร
อ๋อ อันนี้คิดเอาไว้แล้วค่ะแอบเตรียมการเอาไว้นานแล้วค่ะ
จ้ะ จ้ะ
คือ นั่นจะเป็นผู้กำกับค่ะแต่ไม่รู้จะได้เปล่า <laughs> ค่ะ
อ๋อ ผู้กำกับเหรอ ได้ไม่เป็นไรหรอกถ้าเปิ้ลผู้กำกับพี่ช่วยบอกบทได้เลย
อุ้ย
<laughs> ไงก็หาพึ่งทั้งน้องต่อไป
ค่ะเป็นความตั้งใจว่าจะเป็นผู้กำกับต่อไปในอนาคตนะคะ
เหรอ ก็ดีก็เป็นความคิดที่ไม่เลวทีเดียว อาจจะเป็นผู้กำกับหญิง ชื่อดังต่อไปในอนาคตก็ได้
ค่ะ ค่ะก็ต้องหญิงนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะไปไหนต่อเปล่าเนี่ย
ตายแล้วพี่
อะไร
ลืมป้าจะต้องไปสัมภาษณ์ขอโทษค่ะต้องไปสัมภาษณ์นักแสดงใหม่ที่บริษัทสีบุญเรือง
บอกที่พี่ถามคือพี่มีธุระจะรีบไปกลัวคุยเพลินเหมือนกันตกลงเปิ้ลไปหรือเปล่า
อ๋อ แล้ว ไปค่ะไปบริษัทไหนไปไหนคะ
ไปสีบุญเรืองอ่ะ
อ้าวเปิ้ลก็ไป
ก็พี่อาศัยรถเปิ้ลไปพี่เอารถจอดไว้นี่แล้วกันประหยัดน้ำมัน
ทำไมคะ ไหนไม่อยากจะพูด
<laughs> ก็ต้องสวัสดีอีกครั้ง
สวัสดีค่ะ
<laughs> พบกันอีกครั้งครับเมื่อกี้ผมก็พาท่านผู้ชมไปชมบ้านของน้องเปิ้ลมาแล้วนะครับ น่ารักดีน้องเปิ้ลน่ารักดีนะฮะ ทีนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาพบกับนักแสดงที่สมัครมาทางบริษัทสีบุญเรืองฟิล์มเป็นจำนวนพันแต่ว่า เราได้คัดออกมาแล้วนะครับ จำนวนหนึ่งที่จะเข้าร่วมแสดงในเรื่องวัยเรียนเพี้ยนรักนะครับ
ค่ะน้องๆจริงๆเลยค่ะ
น้องๆจริงๆเลยครับ
ก็เปิ้ลเริ่มเลยดีไหมคะ
เริ่มเลยดีฮะ
เปิ้ลสัมภาษณ์ผู้หญิงนะคะ
ไม่ได้สิ ต้องพี่สัมภาษณ์ผู้หญิงแล้วเปิ้ลสัมภาษณ์ผู้ชายสิ
อ่ะ ทำไมต้องกลับกันนะคะ
ครับที่เพราะว่าเปิ้ลต้องดูลักษณะสิเพราะผู้ชายตัวสูงนั้นเลยเปิ้ลตัวสูงกว่าพี่ <laughs> ไม่เชื่อพี่ไปยืนดูสิเปิ้ลสัมภาษณ์ก่อนแล้วกันเนี่ยลองดูที่เนี่ยมันจะไปกันรอดแล้วเปิ้ลดูที่เนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าเปิ้ลเริ่มดีกว่าเปิ้ลจะสัมภาษณ์ใครก่อนดี
ไม่สัมภาษณ์ผู้หญิงใช่ไหมคะ
ค่ะสัมภาษณ์
ชื่ออะไรคะ
สมชายกะโฮทองครับ
สมชายกระโห้ทอง
ครับผม
<coughs> เออ
จะให้แสดงบทอะไร
ค่ะ สมมุติว่าข้างหน้านี่เป็นโต๊ะอาหารมีอาหารจำนวนมากเลยโอ้โหแบบลาบเลิศน้ำตกมีน้ำเนิ้มอะไรเพียบพร้อมหมดเลยอะก็
อ๋อ
น้องกำลังหิวมากเลยอะแล้ว ให้พี่อยากให้แสดงบทที่มุมมามซะจน
อือฮึ
เรียกว่า
ประเภทแบบทุกอย่างที่ขวางหน้าเรา
เรียกว่า
รับทานดะเราแล้วเนี่ย
ตะกะอะไร
แต่กละ <laughs> อ้อมพระไกลเลย
เอาแล้วนะ
<laughs>
ติดโต๊ะอาหารหมดเลยนะเยอะแยะเลย
ไหนลองดูสิ อย่าไปไกลน้องจะหลุดโต๊ะ
โอ้โหนี่ไก่แน่เลย โอ้โห
โอ้โหโอ้ยหล่นเช็ดก่อนเช็ดก่อนสกปรก
โอ้ยฉันหนี
โอ้โห หมดโต๊ะแล้วยังจะหาอีกกลับเข้าไปที่ได้เดี๋ยวเชิญคนนี้ก่อนชื่ออะไรคะ
สาวิตรีค่ะ
นามสกุลอะไร
น้องลอง เล่นบทเป็นกระเทย
ไม่ได้ค่ะ
ฮะ ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้ทำไมไม่ได้ล่ะฮะ
ตกใจสมมุติว่า ชายหนุ่มคนนี้เป็นแมนเต็มที่เลยแล้วเป็นแฟนคุณ แล้ว ให้พี่สมมุติต่อ
แล้วก็สมมุติว่า น้องส่งเสียให้พี่เรียนหนังสืออย่างเงี้ยแล้วพี่เกิดเป็นรักชอบนักศึกษาในมหาวิทยาลัยเดียวกันถึงขั้นจะแต่งงานกันเนี่ยน้องรู้ข่าวโกรธมากมาต่อว่าต่อขานพี่
เรียกว่าพี่นอกใจใช่ไหม
นอกใจ
ต่อว่าต่อขานเอาเลยน้องปิ๊ดปิ๊ด
ถึงจริงๆเหมือนพี่จะรับไม่ทันนะเวลาเนี้ยนะมันจะยุ่งอารมณ์น้องถึงมาก ครับนี่ก็เป็น บางส่วนเล็กๆน้อยๆนะครับจากนักแสดงหน้าใหม่ของเราที่ไว้จำนวนหนึ่งแล้วแล้วก็นี่ก็เป็นจำนวนที่เราคัดออกมาแล้วก็อยู่ที่ว่าคณะกรรมการจะคัดเหลือเท่าไหร่นะครับที่จะเข้าไปร่วมแสดงในเรื่องวัยเรียนเพี้ยนรัก
อ๋อป้านึกว่าทุกคนไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
จะต้องคัดอีกครั้งหนึ่ง
ต้องคัดอีกครั้งหนึ่งครับแต่สำหรับบางท่านที่ไม่ได้เข้าไปแสดงร่วมในวัยเรียนเพี้ยนรักไม่ต้องเสียใจครับยังมีภาพยนตร์ในสีบุญเรืองฟิล์มอีกหลายเรื่องแล้วก็ยังมีละครทีวีอีกรับรองฮะ เล่นกันไม่หวัดไม่ไหวแน่ <laughs> แล้วก็ต่อไปภายภาคหน้าจะต้องเจอปัญหาหนักยิ่งกว่านี้อีกนะครับเพราะนั้นเราก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่ต้องพยายามฝึกฝนดูตัวอย่างจากรุ่นพี่ๆเขาดูพี่เปิ้ลเป็นตัวอย่าง <laughs> ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบพระคุณมากครับที่ท่านผู้ชม ติดตามชมรายการของเรามาตลอดน้องๆทั้งหลายสวัสดีท่านผู้ชมซะ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ